เมื่อ2 ปีก่อนที่ผมจะไปทำงานต่างประเทศ ช่วงที่ยังทบทวนทิศทางของชีวิตจะไปทำมาหากินอะไรนั้น เพราะผมเพิ่งออกจากงานที่ทำมานับ10 ปี แฟนก็พบรักกันในที่ทำงาน เมื่อต้องออกทำให้รู้สึกเคว้งไปพักใหญ่ ใจหายคิดถึงเพื่อนๆคิดถึงวิถีชีวิตเดิมๆ ก่อนที่เพื่อนนั่นเองจะมาชักชวนผมให้ไปทำงานต่างประเทศดังที่กล่าวไว้ ในวันนั้นฝนเริ่มตั้งเค้ามาแต่หัววัน แล้วฝนก็เริ่มลงเม็ดและกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ผมได้มาพักอยู่บ้านพ่อแม่ของแฟน ถึงต่างถิ่นไม่คุ้นเคยผู้คนและสถานที่ ผมก็เป็นคนบ้านนอกคุ้นเคยอยู่แล้ว ปรับตัวได้ไม่ยาก สิ่งที่ผมชอบทำอย่างหนึ่งก็คือเวลามีฝน พอตกกลางคืนจะชอบออกไปหาจับกบ ส่วนแฟนเธอไม่ชอบฝนเอาเสียเลย ฝนตกทำให้ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว ไปไหนมาไหนก็ยากอ้อ ผมลืมบอกไปครับ เธอเพิ่งคลอดลูก จึงเลือกกลับมาอยู่บ้านพ่อแม่ คนข้างบ้านก็ชอบออกไปหาจับกบเช่นกัน แกชื่อตาบัว พอค่ำหน่อยเห็นออกไป ผมเห็นแสงไฟหากแกบ่อย แม้ผมจะขอติดตามไปด้วย แต่แกไม่เคยรอผมสักครั้ง พ่อกับแม่แฟนก็ห้าม บอกตาบัวไม่สุงสิงกับใคร อย่าไปยุ่งกับแก ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรมากกว่านั้น แต่พ่อกับแม่แฟนเลือกจะยุติข้อสงสัยของผมด้วยการเงียบ ถึงไม่มีใครไปด้วย ผมไม่ติดขัดอะไร คนลูกทุ่งมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยมันชินแล้ว ตั้งแต่เห็นฝนตั้งเค้ามันรู้สึกตื่นเต้นยินดี จะรีบเตรียมอุปกรณ์ส่องกบทันที อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีข้องหม้อแบบ ซึ่งผมจะชาร์จไฟไว้เต็มเสมอ แล้วฝนก็ตกตามนั้น ที่เหลือก็คือรอให้มืดค่ำเพื่อจะออกไปส่องกบตามที่ตั้งใจไว้ พอฝนซาเม็ดก็ค่ำมืดพอดี ลมโชยพัดช่ำหอบเอาบางสิ่งมาด้วย จมูกมันได้กลิ่นสารพัดบรรดาซากสัตว์เล็กสัตว์น้อย วัชพืชเน่า สิ่งปฏิกูลทั้งหมดทั้งมวลนี้ฝนทำหน้าที่ชำระล้าง ฝนเป็นตัวการเร่งการเน่าสลาย ผมจัดอุปกรณ์ส่องกบเสร็จจะได้เวลาออกจากบ้าน เงยหน้ามองฟ้าใต้ฐานเมฆแปรปรวน ฟ้าแลบแปรปราบ ฝนฟ้าแบบนี้เสียงฟ้าผ่าเอามาก คนหากใหญ่จะกลัวกัน สังเกตผืนในยามนี้ยังไม่เห็นมีใครออกมา แต่กับผมไม่กลัวหรอก ขอเพียงรู้หลักให้ระมัดระวัง แล้วโชคชัยจะเป็นของผม แฟนอุ้มลูกเดินออกมาส่ง สีหน้าของเธอดูกังวลไม่น้อย อย่าไปไกลนะอ้าย อ้ายไม่รู้จักแถวนี้ดีพอ กลางคืนไม่มีใครออกไปไหนกันหรอก หือไม่มีอะไรหรอกหน้าไม่เกิน4 ทุ่มอ้ายก็จะกลับมาแล้ว ผมเปิดแสงไฟที่คาดไว้บนหน้าผากสายฝนเบาบางกระเซ็นสายลงมา เมฆฝนดำทะมึนฟ้าคำรนดึงกึกก้องไม่ทันไรฝนจะตกลงมาไม่ลืมหูลืมตา พอผมหันไปมองแฟนเห็นอุ้มลูกเข้าบ้านไม่มีอะไรน่าห่วง เรื่องฝนผมมีพลาสติกเอาไว้คลุมตัวติดย่ามไปด้วย สวมรองเท้าบูทป้องกันเหยียบสัตว์เลื้อยคลานจำพวกงูสิ่งเดียวที่ป้องกันได้ยากคือฟ้าและฟ้าร้องหลักป้องกันต้องหลบเข้าร่มไม้ เลือกต้นขนาดเล็กอย่าหลบใต้ต้นไม้ใหญ่ให้นอนราบกับพื้น เห็นไหมครับว่าผมระมัดระวังป้องกันตัวเองดีแค่ไหน ไม่มีอะไรให้น่าห่วงสักนิด ฟ้าและฟ้าร้องดังห่างออกไปและไกลออกไปโชคชัยเป็นของผมอีกแล้ว ฝนตกหนักครู่เดียวเมฆย้ายศูนย์กลางไปตกอีกฟากของเทือกเขาอันไกลลิบ เหลือเพียงลมพัดแรงดังวู่วะวิววะดังกรีดแก้วหูเพิ่มความวังเวงไม่ได้วายเว้น ทุ่งนากว้างใหญ่เวลานี้มีผมยืนอยู่เพียงลำพังไม่มีคนออกมาหาจับกบเลย มันก็น่าแปลกใจอยู่แต่มันไม่ใช่เรื่องที่ผมจะเอามาใส่ใจนะ ไม่นานผมตรงดิ่งออกทุ่งนาด้วยใจมุ่งมั่นพอส่องออกไปก็เห็นตากบเต็มไปหมด คงเป็นเพราะฝนแรกของฤดูกบจึงเยอะในใจนึกกระหยิ่มยิ้มย่องว่า กบเยอะขนาดนี้คงได้หลายกิโล พรุ่งนี้เช้าจะให้แฟนผัดเผ็ดให้กินซะให้หายอยากไปเลยพอคิดได้ดังนั้นผมจึงรีบจับกบใส่ข้องอย่างมันมือพอได้กบจนเกือบเต็มแล้ว โดยคิดว่าถ้าได้เต็มข้องแล้วก็จะรีบกลับ สักพักก็หันไปเห็นแสงไฟกำลังก้มเงยก้มเงยเหมือนกำลังจับกบอยู่ ในตอนนั้นไม่คิดอะไรเข้าใจว่าเป็นคนมาหาส่องกบเหมือนกับเรากำลังจะเลิกสนใจแล้ว เผอิญเกิดอยากบุหรี่พอควักบุหรี่ออกมามวนสูบ ปรากฏว่าไฟแช็กหายผมควักเข้าควักออกทำให้ทำหล่นไปไม่รู้ตัว เรื่องไฟต่อบุหรี่ไม่มีปัญหาผมจะไปขอต่อบุหรี่จากคนส่องกบคนนั้น ด้วยความที่อยากบุหรี่มากจึงเดินเข้าไปหาอย่างไว แม้คนส่องกบจะเดินทิ้งห่างออกไปอีกคราวนี้วิ่งตามเลย มันไม่น่าเกลียดอะไรแค่วิ่งเหย่อๆชายหาดเหมือนรู้ถูกผมตาม จึงหยุดแล้วหันหลังก้มไปคว้าเอาบางสิ่งบนพื้น แน่นอนต้องเป็นกบตัวใหญ่แน่ผมได้ยินเสียงมาถึงทางนี้พอเข้าไปใกล้พี่จึงสาดไฟที่อยู่บนหัวเพื่อจะดูหน้าว่าเป็นใคร แต่พอสาดไฟไปโดนหน้าคนส่องกบคนนั้นเขาก็หันหน้ามาประจันหน้ากับผมทันทีเหมือนกัน ทำเอาผมถึงกับตะลึงอ้าปากค้างขนลุกทุกเส้นในร่างกาย รวมทั้งผมทุกเส้นบนหัวก็สามัคคีกันลุกชันทันที ก็เพราะแสงไฟที่เห็นน้ำมันไม่ใช่แสงไฟจากหม้อแบบ แต่มันเป็นแสงไฟจากจมูก หน้าตางี้เหี่ยวย่น เบ้าตาลึกโหล แก้มตอบ มีแต่หนังหุ้มกระดูก สภาพไม่ต่างอะไรกับโครงกระดูกเดินได้เลย เท่านั้นยังไม่พอนะ ที่ก้มเงยก้มเงยอยู่นั้น เขาไม่ได้จับกบใส่ข้อง แต่เขาจับกบใส่ปาก ผมเห็นหลักฐานคาตาเลย เพราะกบยังอยู่ที่ปากดิ้นกระแดวกระแดว เลือดยางสดๆไหลย้อยเต็มปาก หน้าขยะแขยงมาก ผมตกใจกลัวมาก ทิ้งข้องวิ่งหนีล้มลุกคลุกคลาน พุ่งหน้ากลับบ้าน ตกคันนาหลายครั้ง ผมพาร่างกายเลอะไปด้วยโคลนกับเศษหญ้าติดหัวหูมาถึงบ้าน ทุบประตูอย่างร้อนรน ร้องเสียงดังโวยวายขอให้คนข้างในช่วยเปิดที ก่อนที่จะเป็นลมไปตรงนั้นเอง เพราะวิ่งมารวดเดียวไม่หยุดพัก นานเท่าไหร่ไม่ทราบมารู้สึกตัวอีกที แฟนกับพ่อแม่แฟนมาเขย่าตัวให้ตื่น เอาสารเคมีฉุนแรงมาไกวใกล้กับจมูก ผมถึงค่อยๆฟื้นคืนสติ ร้องโวยวายต่อ อ้ายไปทำอะไรมา ทำไมเนื้อตัวถึงได้มอมแมมเปื้อนโคลนขนาดนี้ แล้วอ้ายร้องเอะอะโวยวายทำไม ก็อ้ายโดนผีผีผีหลอก ผมหายใจแทบไม่ทัน เลยพูดจาตะกุกตะกักไปหมด จากความหวาดกลัวสุดขีด แล้วผมก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้แฟนกับพ่อแม่แฟนฟังว่า หลังจากที่ออกจากบ้านไปแล้ว ก็ตรงดิ่งไปที่ทุ่งนาหาส่องกบทันที ได้กบเยอะมาก แต่ที่แปลกใจก็คือไม่พบเห็นคนออกมาหาส่องกบเลย แต่ไม่ได้ใส่ใจดีเสียอีกจะได้ไม่มีใครแย่งจับกบ เต็มข้องแล้วก็จะกลับในตอนนั้น พอได้เต็มข้องแล้วก็จะกลับในตอนนั้นเกิดหิวบุหรี่ขึ้นมา โชคไม่ดีเกิดทำไฟแช็กหายโจทย์อยู่แล้วเผอิญไปเจอคนหากบ คนแรกที่เจอในคืนนี้ก็เลยเข้าไปหาเพื่อขอต่อไฟ หลังจากนั้นอ้ายก็เจอใช่ไหม แฟนตัดบทพูดของผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ดีแล้วเอ๋ยหัวอีแตนแม่พูดขึ้นบ้าง แฟนและก็พ่อกับแม่เวลานี้เหมือนกันเลย เหมือนกับจะรู้อะไรที่ผมไม่รู้แต่เลือกจะเงียบไว้ พ่อกับแม่จะไม่ถามอะไรบ้างหรือครับ ผมไปเจออะไรมา แล้วตกลงอ้ายไปเจออะไรมา ในตอนนั้นผมรวบรวมสติได้แล้ว รู้ว่าไปเจออะไรมา อ้ายไปเจอผีโพง ผมมือชี้ไปข้างบ้านกำลังจะเรียกชื่อตาบัวออกมาดังๆ แฟนเอามืออุบปากผมไว้ พ่อกับแม่แฟนก็รีบเข้ามาช่วยห้าม ผัวอีแตนเอ๋ย ถ้าเห็นหน้าเขาแล้วห้ามพูดว่าเป็นใคร เพราะถ้าพูดผีโพงคนนั้นก็จะตายทันที ถึงเขาจะเป็นผีโพง แต่ไม่ได้ทำร้ายใคร ที่เขาเป็นแบบนี้ก็เป็นกรรมมากแล้ว คงเพราะผิดของอะไรสักอย่างนั่นแหละ หลังจากผมเล่าเรื่องสยองจบ แฟนก็ชวนเข้านอน ผมอาบน้ำผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าให้สบายตัว ไหว้พระสวดมนต์ก่อนจะข่มตาหลับลงได้ ถึงตอนนี้ผมเพิ่งเข้าใจ ตาบัวคนข้างบ้านเป็นญาติ คนในหมู่บ้านก็ล้วนเครือญาติกัน จึงไม่อยากซ้ำเติม หรือทำท่าเกลียดกลัวตาบัว ปล่อยให้แกใช้ชีวิตไปลำพังเช่นนั้น แต่กับผมแล้ว หลังจากนี้ขอเลิกส่องกบอย่างเด็ดขาด ถ้าใครเขาถามก็จะบอกว่า เข็ดแล้วเลิกเด็ดขาดเลย ไม่อยากไปเจอผีโพงตนนั้นอีก คิดถึงทีไรยังสยองไม่หายเลย ขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆ มานำเสนอท่าน โอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณมากครับ